อยู่ห่างกันแสนไกลจนลับตา แต่ใจฉันไม่เคยจะร่ำลา
สำหรับชมการเรียนรู้ของลูกสำคัญ โภชนาการก็สำคัญ ชมเลือก e n f a ที่มี MFGM ชมมั่นใจว่าเลือกสิ่งที่ดี ใหม่ e n f a Grow A+ 4 Bio เลือก e n f a สูตรที่ใช่
ตั้งแต่พี่ใช้เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟัน เดี๋ยวนี้จะกินอะไรสบายมากฟันไม่เสียวแล้ว
เบลบอกแล้วจำนวนคนเสียวฟันจะลดลงค่ะ
แถมสุขภาพช่องปากก็ดีขึ้นมาก
ปากสะอาดด้วยนะคะ
ใช่เทพมาก หลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริง ๆ ครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ใหม่ไบต์เริ่มเพียง 99 บาท ถึง 31 สิงหาคมนี้ และอีกหลายเซตสุดคุ้ม สั่งเลย 11 12
All New Mitsubishi Triton Black Edition จำนวนจำกัดที่โชว์รูมทั่วประเทศ
สัมผัสความหอมจากดอกไม้ 4 ชนิด หอมสดชื่น 4 เท่า ใหม่ดาวนี่ มี Essential Oil สกัดจากธรรมชาติ 100%หอม สดชื่น ยาวนาน ดาวนี่
เม็ดอมไมบาซิน Zinc Plus มี zinc วิตามินซีและโคคิวเทนมี zinc ลูทีนและ bilberry extract
zinc ไปกับไบรท์
ใช้ไมบาซิน OTC มินยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ไอมีเสมหะบรรเทาด้วยมูโคลิดมูโคลิดมีตัวยาแอมบร็อกซอลขจัดเสมหะบรรเทาอาการไอใช้มูโคลิดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
แค่เกาคงเอารังแคไม่อยู่ ต้องจัดการให้ลึกกว่านั้น ใช้ Head and Shoulders สูตรใหม่ที่เหนือกว่าเดิม ลงได้ถึง 5 ชั้นบนของหนังศีรษะสยบรังแค มั่นใจ 100% Head and Shoulders
คนยุคนี้ใช้ชีวิตแบบ double ก็เติมประโยชน์ด้วยไวตามิล Double Black จากข้าวสีนิลและงาดำมีโปรตีน ดื่ม Double Black ได้ประโยชน์กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้
วันนี้ร้อนมากเลย แม่โอไปอาบน้ำก่อนนะ
ใหม่ดีนี่ดีลักซ์สบู่เหลวอาบน้ำ ช่วยขจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ด้วยเทคโนโลยียับยั้งกลิ่นจากญี่ปุ่น สะอาด หอม สดชื่น มั่นใจยิ่งขึ้นเมื่อใช้คู่กับโลชั่นบำรุงผิวล้ำลึกดีนี่ดีลักซ์
ซอสพริกศรีราชา ที่เสือ ต้องร้องไห้ Crying Tiger ซอสพริกศรีราชา
มิชลิน มุ่งมั่นคิดค้นนวัตกรรมเพื่อใช้บนถนน เหนือยิ่งไปกว่านั้น ด้วยการสร้างยางไร้ลม ที่ออกแบบมาเพื่อสำรวจดาวเคราะห์ดวงใหม่ มิชลิน Motion for Life
น้ำบ๊วยไอวี่อร่อย ด้วยบ๊วยแท้จากธรรมชาติ และมีน้ำมะขามด้วยนะไอวี Fresh and Soft ทั้งซักทั้งปรับ ช่วยลดกลิ่นอับหอมคุ้มหอมนาน 30 วัน ต้องบอกต่อ
ข้าวเกรียบกุ้งคาวบี้เปลี่ยนโฉมใหม่เป็นเอบิเซน
ความอร่อยนี้มันช่าง
เอบิเซนอร่อยจริงจากกุ้ง ลองเลย
คาร์บี
เมื่อกี้อ่ะมีคนเรียกฉันป้าด้วยแหละ
พอเริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาวปิดด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ เปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
เราคือนมเปรี้ยว ที่ถูกคิดมาเพื่อคนยุคนี้ ดีไลท์
นายกรัฐมนตรีเดินทางถึงจังหวัดน่านนะคะ จุดแรกไปที่สถานีดับเพลิงน่าน ซึ่งเป็นโรงครัวทำอาหารแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วม ไปให้กำลังใจจิตอาสาร่วมปรุงอาหาร และนำไปมอบให้กับผู้ประสบภัย หลังจากนั้นจะไปเยี่ยมประชาชนที่วัดพระธาตุแช่แห้งอำเภอภูเวียง และที่ตำบลกองควายอำเภอเมืองจังหวัดน่านค่ะ ติดตามข่าวช่วงต่อไปในรายการข่าวเย็นช่องวันค่ะ
ทนด้วยฟอยล์ทองแดง ทนทุกสภาพอากาศ แคเรียคอปเปอร์ ทนทาน ดูแลนานกว่าเดิม ยาแก้ไอตราอาปาเช่ และยาแก้ไอตราอาปาเช่ สูตรผสมมะขามป้อม บอกแล้วไงไออาปาเช่
กลับมาช่วยประหยัดครั้งใหญ่ ตัวจริงในใจคนไทย Lotus Go Back ลดหนักประหยัดจริง เพราะเราคือตัวจริง ลดถึงใจกับสินค้าจำเป็นกว่า 1,100 รายการช็อปคุ้มกับแบรนด์ดัง 160 แบรนด์และสินค้า SME ถึง 18 กันยายนนี้ที่ Lotus
อยู่ห่างกันแสนไกลจนลับตา แต่ใจฉันไม่เคยจะร่ำลา